ต้อง กำชับในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย ผมไปเชียงใหม่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้เตรียมการกันอยู่นะครับอย่างดี ก็คิดว่า ในปีนี้เนี่ย ปีที่แล้วเราเริ่มลดลงปีนี้น่าจะทำได้ดีกว่าปีที่แล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญคือ พื้นที่ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับโดยการประสานขอความร่วมมือ ไฟไม่เกิดในพื้นที่ เรา แต่เวลาลมมันพามาเนี่ยก็พาเอาฝุ่นต่างๆเหล่านั้นนะครับ ฝุ่นละอองต่างๆเหล่านั้นเข้ามาในพื้นที่เราก็กระทบกับเราเพราะฉะนั้นการประสานความร่วมมือก็ยังมีความจำเป็น พก็จะได้อบรมให้ เวลาเกิดสาธารณภัยขึ้นก็จะได้มีคนทำงานมีบุคลากรทำงานได้ต่อเนื่องได้ ไฟบางไฟมันทำ8 ชั่วโมงแล้วหยุดไม่ได้มันรอ8 โมงเช้าเข้างานเลิก4 โมงไม่ได้ มันก็ต้องมีคนทำงานอย่างต่อเนื่อง24 ชั่วโมง กรณีอย่างเนี้ยบางครั้งบางคราวก็ต้องใช้คนในพื้นที่ การที่จะได้ร่วมมือกับองค์กรปกครองท้องถิ่น ซึ่งบางองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่มีงบประมาณมาซื้อเครื่องจักรกล เพราะฉะนั้นถ้าได้การร่วมมือกันทำ MOU ร่วมกันระหว่าง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับท้องถิ่น ในการที่จะใช้เครื่องจักรกลร่วมกันกพใช้ออกเครื่องจักร ให้ท้องถิ่นนั้น ออกคนขับ ส่งคนส่งพนักงานมาฝึกเครื่องจักรกลขนาดเบาขนาดกลางขนาดหนัก เครื่องจักรกลหนักเนี่ยมันต้องใช้การฝึกอบรมกว่าจะได้ใบอนุญาต กรมมีหน้าที่อบรมให้คนเหล่านี้ได้ใช้เครื่องจักรเป็น แล้วอาจจะ ส่งเครื่องจักรเหล่านั้นไปไว้ในจุดเสี่ยงภัยต่างๆได้ โดยท้องถิ่นนั้นต้องรับผิดชอบ เรื่องบุคลากรคนขับ เรื่องน้ำมันที่จะใช้จ่าย เรื่องน้ำมันที่จะใช้ในการ ใช้กับเครื่องจักรกลเหล่านั้นได้ท้องถิ่นก็เบิกได้ถ้าเราสามารถทำ MOU ร่วมกันหรือออกระเบียบออกกฎร่วมกันได้ เราก็ไม่ต้องรอให้ท่านผู้ว่า เอางบประมาณในส่วนที่บอกว่ายับยั้ง ภัยเนี่ยมาใช้ในเป็นค่าน้ำมันซึ่งบางครั้งมันก่อให้เกิดความล่าช้ากว่าจะได้เบิกจ่ายแต่ถ้าท้องถิ่นเขามา MOU กับเราใช้งบประมาณท้องถิ่น ก็อันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะ ทำให้การ บริหารจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ฝุ่นขนาดเล็กเกิดขึ้นอีกนะครับมันจะกระทบกับ อากาศ ที่เราใช้อยู่มันกระทบกับการเรียกว่าสุขภาพ ของประชาชน ซึ่งมันจะเกิดขึ้นมาในช่วงเดือนนี้ครับ กุมภามีนาเมษา 3 เดือนนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จังหวัดแต่ละจังหวัดก็ คือเข้ม ข้นอยู่แล้วในการปฏิบัติหน้าที่ ผมก็พยายามจะ ขึ้นไปดูนะครับ ในส่วนของการแก้ปัญหาภัยแล้งเนี่ย นะครับ ซึ่งอยากจะเห็นการประสานงานกันอย่างใกล้ชิด นะครับ ระหว่าง หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับ ปภ.เนี่ยมีเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ ก็อยากจะให้ได้ใช้ประสานกันที่ช่วงนี้ครับ ให้มีการสำรวจ พื้นที่ที่เราเรียกว่าแล้งซ้ำซาก เรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ไหนที่มีเสี่ยงกับเรื่องการขาดแคลนน้ำก็ขอให้เตรียมความพร้อม นะครับ โดยประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างองค์กรปกครองท้องถิ่น กับส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นกรมชลปภ.ต้องประสานกับกรมชลให้ได้ นะครับ หาแหล่งน้ำ ในการที่จะ นำน้ำไปยัง ครัวเรือนของพี่น้องประชาชน ถ้าจำเป็นต้องใช้รถ ในการขนก็ผมคิดว่าเราสามารถที่จะร่วมมือกันได้นะครับ